ขึ้นไม่ไหวครับ วันนี้จัดมาเต็มคาราเบลเลย <laughs> จัดมาไม่เยอะครับ พอดีพองามนี่แหละครับ วัดป่าภูน้อย เอ้ย วัดป่าคำน้อยครับ มันมาเบิดอยู่ช่วงโค้งนี่แหละพี่ชีวิตแล้วยังมามาหันนี่
แต่ขนาดสามหกก็ยังเบิดเนาะ <laughs> มันบิดเนาะ
บ่ สามหกมามาเบิดอยู่ที่นี่เด้
มันบิดเนาะ
โอ้ถอดลูกหนีซะแล้วแบบนี้ <laughs> ถอดลูกไอ้สามหกมาดึงเด้อ ล่องขึ้นไม่บ่วะ มันมาเลี้ยวชื่อนี่แหละมันบิด
เหยียบสุดบ่บางยาดิ
สุดจำปอก มันลาลงลาลงเบิดไปชื่อนี่ สามหกขึ้นมาได้ครับ แต่รถเล็กขึ้นไม่ได้ครับ ต้องรอต่อไปครับ ว่าจะถอดลูกดีกว่าครับ มันอันตรายครับ ถอดลูกให้สามหกมาลากครับ ถ้าขึ้นตอนเดียวมันจะขึ้นไหวครับ เสียดายครับ ไม่ได้โทรบอกเสียซุปเปอร์ยาวครับ ช่อง YouTube ดังครับ ถ้าช่อง YouTube มาถ่ายโอ้มันเลยครับ มันชันมากครับ อยู่หนองบัวซอครับอำเภอครับ หน้างานครับ แต่ไอ้ไอ้โกนันขึ้นได้ครับ โกนันมัน ก็ใส่เท่าๆกันกับผมแหละ แต่ว่าโกนันมันจะเป็น วิกเตอร์เนาะมีหลายปุ่มนะครับ ช่วยถอนต่อถอนอะไรครับ เดี๋ยวจะไปถอดลูกก่อนครับ